เป็นเชี่ยวไวมากประมาณไม่ถึงห้านาทีได้เสร็จแล้วอันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ประมาณถ้าขายอยู่ถ้าขายอยู่ก็ประมาณห้าสิบบาทห้าสิบบาทค่ะถ้ายาวขึ้นก็ประมาณเจ็ดสิบบาทอืมค่ะแล้วแต่ความยาวแล้วแต่ความยาวของชื่อรูปทรงนะครับอันนี้ให้เลยนะให้เลยค่ะเฮ้ยของ <laughs> จริงเลยอยากได้ของฟรีจริงเลยอยากได้ของฟรีเห็นบอกว่าเห็นโอเห็นสังเกตจะมีสายยางที่บอกว่ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยใช่ไหมค่ะใช่ค่ะมันก็แล้วแต่ว่าเราลูกค้าจะเลือกถ้าอย่างถ้าอย่างใช้เส้นใหญ่เนี้ยครับมันราคาจะแตกต่างกันเลยก็ราคาก็จะสูงขึ้นเพราะขนาดของลวดก็จะต้องใหญ่ขึ้นด้วยอืมครับความแข็งของลวดความแข็งของสายยางมันก็จะเพิ่มมากขึ้นพี่พี่พึ่งค่ะอ่า เอาเอาเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัววัดที่ว่าเราจะต้องแบบตั้งราคาของว่าชินนานช้นนี้เท่านี้ชิ้นนี้เท่านี้อะไรหนึ่งเลยก็คือความยากง่ายความยากง่ายมีอย่างอื่นไหมแล้วก็วัสดุที่มันแพงขึ้นก็มีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของแฮนด์เมดที่ทำเนี่ยราคาเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนได้เกียดราคาเพราะว่าเป็นของแฮนด์เมดที่ทำขึ้นมาซึ่งแบบว่า สวยงามและททำกับมือด้วยเออนะครับมีชิ้นไหนไหมฮะที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดเป็นหุ่นยนต์นยต์เป็นพวกเอเลี่ยนพิเดเตอร์จะดัสไซส์ชอปเปอร์พวกนี้จะสั่งเยอะไหมสั่งเยอะค่ะอ๋อคือเขาสั่งเพื่อที่จะไปขายต่อใช่ก็คือเขาชอบแนวนี้แล้วเขาก็อยากจะขายแนวนี้เขาจะมาสั่งเขาจะสั่ง ที่พี่ไปว่าเป็นแนวนี้เอาแบบนี้เท่านี้บางคนก็มาสั่งโลโก้ร้านอะไรมาเออก็รับทำไปรับทำค่ะชิ้นใหญ่สุดคืออะไรขนาดไหนพี่เอเลี่ยนค่ะใหญ่เท่าคนนะคะใช้ลวดเนี่ยเหรอใช่ค่ะเอเลี่ยนเท่าคนเท่าคนี่พี่จะไม่ต้องใช้เวลาเป็นปีเหรอต้องทำตัวนั้นตัวหนึ่งอ่ะเป็นเดือนค่ะเป็นเดือนนึงเป็นเดือน ค่อยทำก็ค่อยทำไปเรื่อยๆมันยากเลยค่ะยากค่ะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากรายละเอียดเยอะแล้มันต้องได้สัดส่วนด้วยอืคนทั้งคนเนี่ยนะไอ้รวดเส้นเนี่ยนะพี่ใช่ค่ะโอ้โหแล้วก็อยากไปดูของจริงแล้วคงไม่มีให้ดูอาจจะเป็นงาน งานย่าโมโอ,เอะเดี๋ยวเราไปแน่นอนงานกันชาากังานย่าโมโเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับมีจอะพัฒนาไปในรูปแบบอื่น<ม>อื่น,นี่ยฮะก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะมีคิดในหัวไหมครับว่าเราจะประดิษฐ์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าถ้าจะคิดเพิ่มเติมนีนน้อาจจะดูตามกระแสด้วยว่าช่วงนี้เขานิยมอะไรหนังเรื่องอะไรเนี่ยจึงก็จะตามภาพยนตร์มีมทำเป็นรูปคนไมรยง ที่ไม่ใช่เอเลี่ยนเลย่่ีชใช่ไหมคะมีค่ะมีมเป็นคนตปลาอะไรอย่างเงี้ยคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกเอาคลาสสิกคลาสสิกถ้าเป็นรูปคนได้เนี่นยนะ <c oughs> อยากจะทำเ,เป็นหน้าแบบโคบ้างเต็มแย,แย <c oughs> <c oughs> ้ถามมิ้งก,ก่อนว่าเคยประกอบอาชีพเป็นเอื่ยนไหมครับหรือว่ามายึดอาชีพนี้เลยเคยเหมือนกันแต่นานมากแล้วค่ะ ก็พอมาเจองานนี้มีความรู้สึกว่าใช่มันเป็นตัวเองมันเป็นตัวเองอเคยผ่านช่วงอุปสรรคของของการประกอบอาชีพนี่รับขอแท้ใจเนื้อประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้เคยเจอปัญหาแต่ก็ไม่เคยเขอแท้เหมือนกับเราทำทุกอย่างถ้าเกิดเราทุ่มเทอย่างงานเลื่อนเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเลยรหรือว่าอาชีพอะไรก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งเลยเราต้องมีการแก้ปัญหา มีทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลาค่ะใช้เวลาค่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันโอ้เนอะกว่าจะมาเป็นได้ขนาดเนี้ยค,คือคุณผู้ชมต้องใช้เวลานะ,ค,ะคือความอดทนนะมันต้องมีนะเออด้วยครับอ่ะสุดท้ายครับอยากให้ฝังคุณผู้ชมหน่อยสำหรับร้านของเราหน่อยละกันนะว่าขายที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างไ,าได้ค่ะก็ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ครับ www.f4handmade.com oh นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์0845787992แล้วก็ตอนนี้ขายประจำที่ตลาดเซฟวันแล้วก็มีตลาดที่มทอรสด้วยตลาดนัดที่มทสรสก็ไปเจอกันได้แล้วกันสำหรับใครที่ไปเดินแถวเซฟวันหรือว่าตลาดนัดของมทสค่ะ,ะไปเจอทุกวันพุธที่มอเตอร์สอ้วและนอกนั้นอยู่ที่เซฟวันค่ะพัฒน,นห้ามาพลาดจ๊ะ ไปอุดหนุนกันนะครับอยากได้รูปแบบไหนอยากได้เป็นมอเตอร์ไซค์เลียนหุน่นยนต์สลับเป็นชื่อแบบนี้ก็ได้เอาไปให้แฟนตูนนะอะไรอย่างนี้นะครับไปติดตามกันได้ที่ตลาดเซฟบานก็คือขายตัแต่ช่วงเย็นเลยละ่ะใช่นะครับก็รอได้ค่ะรอรับได้เลยเรอรับได้เลยนะของแบบร้อนๆอนดอกสุดๆของพีมม่พึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเขาเรียกว่ารับไปขาย เราก็มีบริการนี้ด้วยอาล่ะครับแล้ว,วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เพิ่งด้วยนะครับที่มาพูดคุยกับเราด้วยนะครับเอาอาชีพดีๆอาชีพเสริมแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับติดตามชมหลักธรรมคำสอนดีๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยพระมหาจิรวัตรจิรวัฒโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าสารวันในรายการสุขใจได้ทม ทาง KC ซีว i ลิตเวลา4นาฬิกา50นาทีและทาง KC ซวันเวลา18นาฬิกาหลังเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เริ่มหนึ่งกันยายนนี้คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้เราท่านเคยได้ยินกันมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าคุณทำหรือ,อยังคืออโหสิ เลี้ยงมนในสมองให้โตขึ้นแค่นี้นั่นเองปลุกพลังบวกของตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน English Express Yes Tell me something what ครับเอา English Express เอานุ่มครับโอเคครับแล้วอย่าลืมมาเต็มอิ่มกับ English Express ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวภาคข้ามค่ะ English Express อร่อยมาก ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดลำพูนค่ะตอนนี้ได้รับเป็นโลดอบ5ดาว ก็เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเกี่ยวกับสปาที่แบบว่าดูแลตั้งแต่เส้นผมนะแล้วก็ตัวของบุคคลเองทั้งหมดเลยโดยที่สามารถทําได้เองโดยที่ไม่ต้องไปเข้าสปาค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหมดนี่นี่คือเน้นในเรื่องของสปาหรืเปใช่ค่ะก็ใช้สมุนไพรด้วยแล้วก็จะมีแบบว่าพวกตัวบำรุงอะไรบางตัวเข้ามาเสริมด้วยค่ะให้มันควบคู่กันไปนะคะมีศึกษาอยู่ค่ะ